แล้วถ่าย
เนี่ย ถ่ายภาพด้วย คุณตอนนี้ที่ดอนเมืองที่ อิมแพคเมืองทองอ่ะ โอ้โหแผ่นดินมันไหวเราอยู่ที่ เอมีนา อะไรอะ
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์อ่ะกำลัง ยืนดูรถอยู่อ่ะหูยงอนแงนคุณลมงอนแงนก่อนอ่ะเรางอนแงนที่สองคนขายงอนแงนที่สามพอเรายืนพิงรถรถแงงแงงแงเลยอ่ะน่ากลัวมากแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่บอกให้วิ่งนะเฮ้ยเรานึกว่าเกิดอะไรขึ้นไงคุณที่ไหนได้อ่ะมันเหมือนแผ่นดินไหวอ่ะแล้วถามคนเมื่อกี้บอกว่าที่สมุทรปราการก็ไหวด้วยหูมันไหวแรงมากอะคุณถ้าคนที่อยู่ชั้นยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยหูตายวิ่งไม่ทันเลยอะเมื่อกี้หูใจหายหมดนี่เสียงเรายังไม่หายสั่นเลยคุณ มอเตอร์โชว์ไปทางนู้น ถ่ายไปทางนู้นไม่ได้เดินไป
เริ่มลง
คนออกมายืนข้างนอกหมดเลย
เดินมาเร็วๆ
เขาไล่
แล้วพอ
เขาไล่คนออกมายืนข้างนอกหมดเลยคุณ
แผ่นดินเนี่ย
น่ากลัวมากอ่ะ
พอคนวิ่งปุ๊บอันนี้ก็วิ่ง
นั่นอ่ะ เต็มไปหมดเลย วันนี้เราอยู่ที่มอเตอร์โชว์นู่นป้ายอ่ะนะคุณ
ไปดิไปดิ
แล้วแล้วเราอ่ะจะไปเอารถ เราก็กลัวว่าทางนู้น
เพราะรถอยู่บนตึก
รถรถอยู่บนที่จอดรถเออเออเสียเงินอ่ะ เออ ชั่วโมงละสี่สิบ ตอนนี้เราอยู่ได้สองสามชั่วโมงแล้วล่ะถ้าหกชั่วโมงก็ร้อยนึง ก็พอได้เราจะไปเอารถออกแล้วแหละแต่บนนั้นน่ะมันจะสั่นหรือเปล่าไม่รู้โหเมื่อกี้สั่นเยอะมากเดี๋ยวถ่ายไปทางนู้น คนเยอะมากคุณเต็มไปหมดเลยวิ่งจากมอเตอร์โชว์นะ โอ้โหน่ากลัว
นั่งถ่ายนั่งถ่าย
โอ้ น่ากลัวมาก วิ่งกันกลัวว่าอีตรงที่เป็น ไอ้บันไดต่อระหว่างตัวตึกกับ ตัวตึกกับกับอีกอีกหลังหนึ่งอ่ะ เดินผ่าออกมาก็กลัวว่ามันจะหล่น โหกลัวข้างบนนะคุณข้างบนเนี่ยข้างบนที่อยู่ข้างบนเนี่ย
เดี๋ยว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 
มันจะหล่นลงมา ถ่ายไปข้างบนมันจะหล่นถ่ายบนเนี้ยเออกลัวมากว่าเออมันจะหล่นมาใส่พวกเราหรือเปล่าเนาะ
นี่คนนี้เบา
เหรอ
อันนี้คนเบาในถ่าย
นั่นน่ะ คนเต็มเลยอะคุณ
ป้าย มอเตอร์โชว์
เนี่ยน่ากลัวรถออกหมดแล้วอะเราไปเอารถเราออกดีกว่า
พวกนักข่าวนักธรณีวิทยาอะไรไม่มาดูแลเหรอ น่าจะมาตรวจข่าวอยู่นะ
เขามาไม่ทัน
มันไม่ได้เกิดที่เดียวที่นี่มั้ง
ผมว่ามันน่าจะเกิดเป็นวง
สมุทรปราการเขาก็เกิดนะ
ทั่ว
กว้างเหรอ
ทั่วกรุงเทพอ่ะผมว่านะ
สมุทรปราการก็มี
น่ากลัวเกิน
พักพวก
ขนาดตึกเตี้ยๆขนาดนี้ยังงงขนาดนี้แล้วตึกสูงๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ผมว่าผมนึกผมนึกได้ว่าผมวูบอะตอนแรก
อ๋อคนนี้เขาบอกเขาเอียงเพราะว่าเราไปหาหมอเราเข้าใจว่าเราป่วยไง
ผมว่าผมป่วย
เออ
เฮ้ยทำไมมันงงเงี้ยนี่ว่ายืนไม่อยู่
คุณดูดิคนเยอะมากอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วผมว่าตอนนี้เขากลัวกันนะ
อยู่ที่ไหน
งานมอเตอร์
อุ้ยไม่มีหรอกรถรถก็น่าสงสาร
ดีนะออกมาแล้วผมวิ่งมาจาก
มาแล้ว
มอเตอร์
เรามามาจากมอเตอร์โชว์กันเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลย โหใจยังสั่นไม่หายเลยคุณ
เข้ามาที่ประตูแต่ก็
เต็มไปหมด
ระเบียบดี ไม่งั้นช้าตายเหยียบกันตาย
ครับครับครับ
ดูรถให้ลูกค้าด้วย
โอ้ยตายเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวไหนครับผมนะ
โอ้ย
รู้แล้วรู้แล้วนึกว่าจะเปลี่ยนหัวนึกว่านึกว่าจะลง
ใช่เป็นเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
ครับระวังครับระวังครับ
ได้ได้
รอฟังข่าวรอฟังข่าว
รอฟังข่าวนะโอเคครับ ข้ามไปตรงไหนขึ้นรถเราอ่ะคุณลม
ทางซ้าย
แล้วเราขึ้นไปบนรถมันจะงนมันจะยังงนเงินอยู่ไหมอ่ะคุณเนี่ยมอเตอร์โชว์นะคุณ เนี่ย โหน่ากลัวมากอ่ะหอสามเนี่ย เรากะจะเที่ยวอยู่อีกนาน แย่เลย คนเยอะมากไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยอ่ะสั่นไม่เลิกเลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่หายสั่นเลยคุณอันนี้ใช้ใช้โทรศัพท์คุณลมแล้วนะเพราะว่าโทรศัพท์ของดิฉันเนี่ยใช้ตรงตรงที่อยู่ข้างบน
เรางนเงินเป็นนัดได้เป็นไม่รู้กี่วินาทีแล้วพวกนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ จนคุณลมบอกว่าเฮ้ยทำไมเราเหมือนมึนหัวมีเสียงร้องอะไรอะเฮีย เนี่ย เสียงเหมือนคนร้องเลยอะ โห น่ากลัวมากอะ
ว่าอยู่อยู่ตึกก็เสียวเงินนะเดี๋ยวเรากลับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ ตึกไหน
ตึกบ้านเราอะดิ กลับบ้านนู้นดีกว่า
ชลบุรี
เออ
อุ้ยตกใจเลย มาเสียงดังใกล้ๆหูกลัวมาก เหนื่อยมากอะ
เหรอ
แผ่นดินไหวแน่ละคุณแผ่นดินไหว เพราะอะไร เห็นมีคนเขาบอกว่าญาติเขาอยู่สมุทรปราการก็หวั่นไหวไงโอ้นี่ไม่เคยเจอแบบไหวแรงขนาดนี้นะ
ชื่อแผ่นดินไหวเฉยเลย
โอ้โห
ยืนได้ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ไม่พอเราพิงรถปั๊บนะพอเราพิงรถนะเหมือนรถก็โยนด้วยอ่ะโอ้ยน่ากลัวมาก เออ ตื่นตระหนกมากดูสิคุณคนมานั่งรอตรงนี้ก็เป็นแถวเลยอ่ะแต่เราจะไปเอารถละจะกลับชลบุรีแล้วแหละ อยู่ไม่ไหวแล้วน่ากลัวเราไม่รู้ว่าชลบุรีอ่ะบ้านเราอ่ะ
ปลอดภัยมันเตี้ย
โอ้ มันเตี้ยแค่สองชั้นเนาะมันก็น่าจะปลอดภัย
อยู่ตึกที่สี่ชั้นไม่ไหวมันไปไป
เออโอ้ถ้าถ้าเป็นที่ชลบุที่เป็นนนทบุรีนะของเราสี่ชั้นน่ะป่านนี้งงเงงงเงไปแล้วแหละ
ของลง
โอ้เมื่อกี้เนี่ยหูอยู่คนหูย รถไหวมากอ่ะ
เกิด
แผ่นดินไหวค่ะ
อยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่เธอเธอเธออยู่ตรงไหน
หมดเลย อยู่นี่ค่ะ
ก็ด้วยเหรอ
นี่ก็ไหวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะเราอยู่ข้างบน
ไหวหมดเลยค่ะ
โอ้
ไหวหมดเลยทั่วค่ะ
อ๋อเขาบอกสมุทรปราการก็ไหว
ผมก็ไหว
ค่ะ
โอ้นี่เป็นแรงนะเหรอ โหนี่เขาบอกว่ารังสิตอุ้ยพวกนั้นเขาบอกให้ลงมา
ลุงนึกว่า
เขาไม่ให้อยู่เหรอ
นึกว่าลุงไปหาหมอไม่เช้าว่าเป็น
เขาไล่แล้ว
อ๋อเหรอ
ปัญหา
ไปไป
ยืนไม่อยู่อ่ะ
ไปไปเขาให้อยู่ให้ร่องๆเหรอกลัวหล่นใช่ป่ะ
นี่นี่
เขากลัวหล่น ไหนอะ ไปทางไหนอะ
โน่นตึกแล้วตึกตึกนู้น
เข้าทางนี้ทะลุทางนี้สิเพราะว่าแต่เขาไม่ให้อยู่ใต้ตึกเฮียเขาบอกว่ากลัวเขาเรียกกันลงมาเป็นแถวเลย
ตอนนี้อาจจะมี aftershock หน่อย
โอ้สิ แต่ตอนนี้ไม่รู้ไงถ้าเกิด
โอ้เป็นเป็นแรงมาก
เป็นมากแรงมากนะคราวนี้ โอ้ โห น่ากลัวคุณ ใต้อิมแพคเขาก็น่ากลัวนะ โอ้ ออกทางไหนเนี่ย อิมแพค โหมันมันโยกโยกแบบน่ากลัวเราเราเรายืนโยกจนกระทั่งต้องไปพิงรถอะนะรถที่ไปยืนดูอยู่อะ แล้วรถมันก็โยกไปด้วยไง พอรถโยกวับใจหายเลย หนีแทบไม่ทัน
นี่สาวๆไม่กลัวเลย
อ้าวสาวก็ไม่กลัวแต่คนแก่วิ่งไม่ทันเราก็กลัว
ของเราของเราอยู่มานานแล้วเราโอเคแล้ว
เออ ไม่เรากลัว โอ้ยคอแห้งเลยคุณหิวน้ำมาก โอ้นี่เขาบอกว่ามีประกาศให้ลงมาจากโรงแรมด้วยนะ โอ้ อุ้ยแล้วเนี่ยแสดงว่าข้างล่างนี่ก็โยกนะเนี่ยออกมา กอตรงนี้หมดเลยอะ ถ้าโยกแล้วมันไม่ยุบอะโอเคนะ โอ้ขอใหญ่ให้ยุบเลย
จะถามนี่เหรอ
โยกหมด โยกหมด
ถ้าขึ้นตรงนี้โยก ยืนนี่ก็โยก
งอนนะ อ๋อเหรอ
เราอยู่ข้างบน
พอเราอยู่ข้างบนไง อุ้ยรถโยกเลยอะ น่ากลัวมาก
รถแทบไหลเลยรถมอเตอร์โชว์อ่ะ
มอเตอร์ นอวโทอ่ะ โอ้ อุ้ยน่ากลัว หมายไปตรงไหนคุณลม โอ้นี่ดนตรงดนตรีเงียบหมดเลย
เสียเสียงาน
เสียเซลล์เลย โอ้นี่คุณมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ไปชลบุรีดีกว่าไม่ไหวอยู่นี่ก็ตึกสูงกูนอนไหวไม่เอาก็
แล้วเขามี แล้ว โอ้เดี๋ยวต้องไปถามพวกลินแล้วว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า
ไหวเขาโชว์เขาแจ้งมาแล้ว
เหรอ โอ้โห อ่ะ คุณตอนนี้เรายังถ่ายได้อยู่นะเราถ่ายต่อไปก่อนนะ
พวกตีตั๋วที่ขาดทุน
แค่นั้นเขาก็ใจเสียเรื่องนั้นพออยู่แล้ว <laughs> อย่ามาบ่น โอ้ยเหนื่อยจังอะคุณเลย ข้างล่างนี่เขาก็บอกหวั่นไหวนะ เลยอยู่กันเป็นแถวเลยของเราอยู่ข้างบนน่ะมันชัดมากอะยืนโงนเลยอะนึกไม่ออกด้วยว่าจะถ่าย วิดีโอไว้ พอลงมาถึงข้างล่างตอนวิ่งเนาะ โห วิ่งกันแบบ แบบตาเหลือกเลยอะ ดีนะ คุณอารมณ์ยังฉุดกระชากลากดิฉันมานะไม่งั้นดิฉันก็หลงอยู่ในกลุ่มคนนั่นแหละ งนเงินงนเงินอยู่นั่นแหละ โหเหนื่อยคุณเยอะมากลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยอะ ร้อน หันหน้ามาทางดิฉันมั้งว่าตอนตื่นตระหนกหน้าตาเป็นฉันใด ยังยิ้มได้อยู่เพราะเมื่อกี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ ตอนนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แต่ตอนนั้นเหตุการณ์น่ะน่ากลัวมากตาตาเหลือกเลย ตอนนี้หายเหลือกแล้ว โอ้ยเหนื่อย นี่ไงหน่วยกู้ภัยมายืนดูแลกันใหญ่เลย นี่หน่วยกู้ภัยไอ้อะตอนเอาคนลงจากข้างบนเต็มเลยอ่ะ อ่านี่เห็นไหมยังนั่งอยู่ตรงนี้อีกเยอะเลยอ่ะ นั่นคุณดูสิเต็มหมดเลยอ่ะ นี่ฉันนะ ต้องไปเอารถ รถที่ฉันอยู่ไกล เดี๋ยวต้อง ต้องไปเอารถก่อน เมื่อกี้เข้ามาตอนกี่โมงไม่รู้บัตรบัตรเอารถไม่รู้คุณลมเอาไว้ไหน โหน่ากลัวแล้วคุณคิดดูดิตึกสูงๆเนี่ยน่ะป่านเนี้ยลงกันมาจากตึกหมดแล้วมั้ง เนี่ยดิฉันน่าจะมาซื้อที่นี่นะ เออ จะมาซื้ออยู่นะ สงสัยจะไม่แล้ว โอ้คุณพ่อขา พ่อหนูช่วย วันนี้ห้อยคุณพ่อมาด้วย ปกติอ่ะ มันจะหล่นนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ห้อย ก็เลย ใส่สร้อยคุณพ่อไม่ได้ใส่โอ้วันนี้เรียกคุณพ่อทั้งวันเลยคุณพ่อขา วันนี้วันพระ คุณพ่อมาช่วยลูกเปล่าอ่ะ หรือว่าท่านขึ้น ไปเข้าพระพุทธเจ้า โหคนเยอะมากอะคุณลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะยิ่งจะแล้วใหญ่เลย โอ้ยเหนื่อย ชุดดำนี่น่าจะเป็น เออ อะไรนะ ทีมงานอะ ดำเหลือง ทีมงานที่ คอยดูแล ลูกค้า ตอนวิ่งกระเจิดกระเจิงอะคุณ โหพวก security นะ หน้าจืดเลยอะ ถ้าลูกค้าเป็นอะไรไปนะ อุ้ยมันเยอะมากอะคนนะคุณ วิ่งกันอุตลุดเลยดิฉันอะ ไม่ได้เห็นหรอกนะ ตอนนั้นนะว่า เยอะขนาดไหน ก็คือ มัวแต่วิ่งหนีไง อยู่ๆคุณลมอ่ะปกติเขาจะไม่ลากดิฉันก่อนหรอกนะดิฉันน่าจะเป็นคนรู้ตัว ลากเขาก่อน แต่คราวนี้ดิฉันจำได้ว่าเขาลากดิฉันเลยอ่ะ ไปไปดิฉันบอกไปไหนจะพากันไปไหนเนี่ย โห พอออกมาพ้นจากตรงนั้นนะ ต้องลงมาข้างล่างเลยอ่ะ โอ้ย เหนื่อยมากอะวันเนี้ยคอแห้งเลยคุณก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยอะ โอ้ยน้ำก็ยังสาดอยู่อีกเนี่ยแต่มันก็จะทำให้เรา เหนื่อยมากคุณ ฉันยังเดินอยู่เลย เดินไปเอารถค่ะ แล้วก็จะกลับ ตอนแรกว่าจะไปสิริกิติ์ป่านเนี้ยศูนย์สิริกิติ์อะ คงสั่นกันไปหมดแล้วแหละ ศูนย์สิริกิติ์สั่นไหมคุณลม
เป็นหมด
รังสิตก็สั่น ไหว
ปทุมปฐมเป็นหมด
ปทุมทำไมปล่อยมือจัง
อยู่ตึกไหนว่าตึกนู้นน่ะ
เมื่อกี้เหรอ
นู่น
จำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อเออเดินอีกไกลเลยอ่ะเมื่อยเลยอ่ะ นี่ไงอาคารแปด Impact ยังไม่ได้ไปเลยเจ้าเหมียวและเหล่าทาสเนี่ย มัวไปดู
พอแล้ว
มอเตอร์โชว์ โห สงสัยลงหนีกันมาหมดแล้วแหละเพราะว่าช่วงนี้ยี่สิบแปดถึงสามสิบมีนากันทั้งนั้น รถเนี่ยมาทำไมกันนี่ <laughs> เขากลับกันหมดแล้ว คุณรถยังเยอะเข้ามาเต็มเลย
ออกออก
ตรงนี้ออกเหรอ
ใช่
อ๋อ เหนื่อยมากอ่ะ เมื่อกี้วิ่งคอแห้งหมดเลยอ่ะ โห ถ้าเกิดอะไรขึ้นแรงๆนี่ตายเลยอ่ะคนเยอะมากอ่ะ โหขนาด ขนาดอยู่ชั้นสองนะ หวั่นแบบ หวั่นไหวอ่ะ ไหวแบบไอ้อะไรนะ ไฟอ่ะ ดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ น่ากลัวคุณเลยแค่นี้ก่อนนะ